ก็คือตอนนี้นะครับมีหลายคนนะครับทักไลน์ผมมาเยอะมากนะครับ เพื่อที่จะช่วยเหลือน้องนะครับ แล้วก็ ตอน11ไม่มานะครับ คือผมก็คิดว่าคือก็ได้ฟังมาแล้วกันนะครับ แต่ถ้าน้องมานะครับ ผมก็ จะเอาเงินนะครับ ให้น้องไปนั่นแหละนะครับ คือช่วยน้องนั่นแหละครับ200 บาท
สวัสดีค่ะพี่น้องหันมันสะดุด ไปไหมค่ะ โอ้ คนดู5,000คนแล้ว
ลองดูครับ ว่าเขาจะ ผ่านด่านเหล่านี้ไปได้ไหม ดูพร้อมกันครับ
มันบ่เข้าเลยนี่ เป็นแรกอาบน้ำไม่เด้อบ่มีหม่องอาบค่ะ
ถ้าเจอแมวนะเขาจะชอบล้อแมว
เขาอาบตั้งแต่ก่อนเดินทางแล้วค่ะ แต่เดินทางมาเขาไม่มีที่อาบค่ะ เขาบ่ได้มีหงมีห้องคือสะเดินแบนหรอกค่ะ <laughs>
ก็อย่างที่เห็นครับก็คือว่า งูเนี่ยสามารถเลื้อยผ่านตะขาบไปได้
รถแห่ก็อยู่แบบนี้ล่ะจ้า
คือบางจังหวะเขาก็ไป นอนแน่นิ่ง
วันนี้ชลบุรี มาปะเนี่ยพ่อสนมาปะเนี่ย อยู่ใกล้ๆกับพาทีมงานมาเด้อ มาแจมน้ำกัน วันนี้แสดงที่ชลบุรีค่ะ บ่อาบกันน้องหมวย โกนออก มันจะดกต้องแวกเอาน้องหมวย เล่นอยู่ตรงไหน มันหนูไม่ได้ไปแวกอ่ะ เขาเล่นอยู่หม่องใดก่อน ตอนนี้เล่นอยู่ตรงไหนก็ออย
น้องแดงนี่
น้องแดงงาน ถ้าเกิดลอยกระทงเลยล่ะ
น้องบอลแดงนี่
น้องบันแดง เรา check sound กี่โมงนี่
บ่รู้คือกัน
อาจจะเช็ค
เพิ่นเปลี่ยนดอกอยู่
5 โมง จะเล่นบ่เกินทุ่มหนึ่งดอกค่ะ แม่น้ำบนนั่งค่ะ ใช่บ้านหนองมันแดง โอเค โกนแต่แขนเด้อน้องหมวยเอ้ย <laughs> ขาหนูแค่ทาครีมก็โกนแขนซื่อ โกนใส่ โอ้ขนาดทิชชู่ยังร้อนอ่ะ ร้อนแฮงทิชชู่เปียก
แต่ว่าเจ้าไปบ่เนี่ยธนาคารนี่
มันปิดแล้วบ่
บ่รู้ล่ะ
ปิดแล้ว
ปิดแล้ว
มันสิปิด
เจ้าก็บ่บอกข้อยแต่เลยไปได้ที่แรก
ปิดบ่าย 3ตรงนี้ตรงธนาคารในห้างปิด 2 ทุ่ม
ห่างอยู่ไสล่ะตอน
ห่างกันประมาณ 7 กิโล ก็มาหาสิพ่อพากันมาตัว เห็นไหมนี่ สวัสดีนะ สิพากันนอนเด้อบ่สินอนหลับคาไลฟ์เด้อพี่น้อง
บิ๊กซีบ้านบึง
หึ
บิ๊กซีบ้านบึง
ประวัติศาสตร์อีกละ
อิหยังก็
บิ๊กซีบ้านบึง
14 มื้อ
บิ๊กซีบ้านบึง
อยู่ไสจักโล
มันบ่แม่นห้างบิ๊กซีเด้
7 โล
ฮะ
7 โล
ต้องเป็นห้างแบบพวก
เลยว่าหันไปอีกอะ
ไปบ่
ข้างในเลยขี่ออกไป
มันต้องเป็นห้างแบบอันนี้บ่แม่นห้าง
ไปบอกไปหาอาบน้ำพร้อมพอดีเลย
บ่นี่เดี๋ยววัดข้างหน้านี่อันนี้บัด
อาบว่าแต่ว่าเขาต้องมีสายยางนะเขาต้องไปซื้อสายยาง
ว่าซั่น
เพราะว่ามันเป็นห้องน้ำแบบ
ไปกันเลยไปซ้ำอันนี้ให้มัน
รวม
เฮ็ดแอปธนาคารให้มันแล้วเพื่อได้จ่ายนงจ่ายหนี้ซั่นได้อเดี๋ยวนี้
ต้องบอกผู้ใดก่อนอยู่บ่เนี่ย
บ่บอกไป
เราจากไหนอาจารย์โทรถามหาเลยบ่ต่อ
สิไปทางไหนก่อน มันมีบออยู่หั่นบิ๊กซีเช็คเบิ่งก่อน
นี่ก็จะจับไปบิ๊กซีเดี๋ยวนี้
ครับ
บ่แม่นว่าธนาคารน่ะแหม
ก็จับไปธนาคารเดี๋ยวนี้
โอ้โอ้
ทักบอกในกลุ่มเดี๋ยวทักบอกในกลุ่ม
ไปดิสิไปน้ำเพราะเดี๋ยวมาแอนอยู่ เล่น น่าจะ6 โมงทุ่มหนึ่งนี่แหละค่ะไม่เกิน4 ทุ่มหรอกค่ะเหมือนเล่นเปิดให้เขาไปซื้อ
ที่ประตูนั้นนะ
เขาจะไปใส่นี่
สิไปบิ๊กซี
โอ้ ไปใส่นี่
ฮะ
ไปผู้ใดเนี่ยไปจะเข้า
มันเปิดใหม่
ฮะ
ไปแต่เฮาเนี่ยบ่ว่าสิไปอันนี้สิไปธนาคาร
โอ้
ห่วย ปิดยากแท้
บ่กล้าเอาเงินใส่บัญชีดิ บัญชีตอนแอปมันเข้าบ่ได้
เหลือเงิน100เดียวค่ะบ่ตก
น่ะเห็นบ่กองแตกกองแตกมาแล้ว ไปอยู่
ปากอย่าปาก
เปิดแอร์ให้แน่ไอ้
เออแอร์เปิดผิวมันเด้อ
เย็นแล้ว
ไป
ขอไปเบิ่งซื่อ
เออไป ยืนยันตัวตนไปอันนั้นอันนี้ซื่อๆแล้วก็แล้ว
แม่มันบ่เห็นอีหลีเดะ บ่เน็ตติ นี่แอร์บ่เห็นอีหลีเดะบ่ได้ว่าเดะ
ทางไหน
ทางนี่
ขับรถติ
อ๋อ ออกผู้เดียวติ บิ๊กซีกับโลตัสอยู่ติดกันเห็นบ่
อ่า
ในบิ๊กซีมีธนาคารไหมพี่มโน
นี่หมด
มันออกกล้องนี่เลยป่าวะ
โอ้
ไปไหนอยู่วะ
ไปเลยห้องไปกัน
ไปได้บ่
เฮ้ยไหนเนาะ โอ้ยเรามันมาอยู่
มีครับเออ นั่นล่ะ มีธนาคารอยู่บิ๊กซี ตำนั่นล่ะ
ไปได้อยู่ดอก
ที่ตีหมอกมันสิร้อยกระทงนะ
อ่าบ่ดีเขาบ่อ่านเม้นต์เราดอก เอ้า พ่อใหญ่แม่นเป็นหยังสิบ่อ่านข้อยก็อ่านเจ้าอยู่นี่แหมเจ้าฮ้อแต่เม้นต์แหม ผู้บ่าวแหม
งานมันเกิด
แบบ รำคาญแข้วคือกัน
เอ๊ะเหยียบไปได้บ่ครับ
บ่เห็น
เห็นแล้วมึงติดทีมดำ
เนี่ย
มีบ่มีบ่วะ
นี่จะแพงเนี่ย250
มีสอง
เดี๋ยวใส่เดียวก่อน
ใช่
อีหยัง
ใช่ไหมแม่
อีหยังบ่าวอีสานบ้านนาคำล่าออกเพลงใหม่1วัน20 ล้านวิวแน่นอนไผเขาสิไปเบิ่งปานนั้น <laughs> อย่านึกแม่นเขาเย็นเหงา
เสร็จแล้ว
แม่นอ้าย
กลับไปพูดสิ
นี่นี่นี่
เศร้าเว้าเรื่องคำลาเนี่ย กดให้แล้วติดตามอยู่ค่ะ จากลำลูกกาขอบคุณค่ะ เนาะบ่าวอีสานอย่ามาเว้าเรื่องคำลาหนูคร้านเว้าเรื่องเขาแล้ว นี่นี่ รำคาญ รำคาญมาก อย่าให้อารมณ์เสียเถอะ
มันปิดวินโดว์แล้ว
หูหนวกตาบอดกันไปโลด
อ๋อ ซัพพอร์ต
ได้ลงโขงเจียมไปแล้ว แม่นมันสิพากันหูหนวกตาบอดหลาย เฮ็ดนำเขา เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด เว้าแล้วสิสูน อีหลี งานชลบุรีค่ะแม่ งาน หนองบอนแดงค่ะแม่กระแต ขอบคุณพี่ ตึงพี่ตึง หือ เออ ตึงเหรอ ขอบคุณค่ะ
บ่โดนดอก
นั่นโดน
เหรอ อันวัดลงคอค่ะ ดีแต่เสียงไม่หาย หายหน่อยนึงแต่แบบเสียงมันจะขึ้นจมูก ฮอดแล้วค่ะพ่อเป็น FC น้องหมวยเด้อค่ะคนอุบลขอบคุณค่ะ ฮอดแล้วค่ะฮอดงานแล้วแล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มา นั่งเล่นเทิงรถแต่ว่าร้อนแรงเพราะว่า
เนี่ย
ร้อน
200แค่นี้
เวลาจอดรถก็บ่ได้ไปจอดเปิดแอร์จอดเพราะว่าจอดนอนแบบร้อนร้อนนั่นล่ะ <laughs>
ไป
ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อค่ะเข้ามาคุยกันค่ะ
เขาหนองงานเหมือนกัน ว่าจะซื้อผมไม่เทศนี่
น้องแดงหรือน้องไม้แดง น้องบอนแดงค่ะ
ก่อไฟมาเนี่ย เช็คก่อไฟ
ได้หรอ
วัดหนองบอนแดงค่ะแม่ เอ๊ เห็นบ่หมวย <chuckles> เอ้ย นั่งรถเมื่อย <chuckles> 8 ชั่วโมง
บอกซุมนี้ได้เล่นหวยปราบเอา เรื่องหวยปราบอยู่บ่อวินเหรอ ร้อยกระทงนะ
โอ้คนหลายเดะนั่น
โอ้เขาคือบ่ได้ไปเนี่ยเราคือได้มาลงจังซี่
เนาะ
ต้องการด่านโพดเนี่ย
บ่ได้
บ้านข่อยยังเจริญกว่านี้เลยนะ
บ่ได้ว่าเดะ อั่น แม่ค้าว่าคนบ่หลาย
เออ
แม่ค้าเว้าเดะ
ช่วงใดเนี่ยหรอปั๊บ
ซุมความที่สามนะ
ยืนหนึ่งแม่นเขา
ใจบ่เนี่ยพัทยา
ยืนเมาก็คงแม่นน้อง
คนหลาย
กินข้าวแล้วค่ะ
เกือบเลยใช่นะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราสิไลฟ์สดสักครึ่งชั่วโมงค่ะ เราก็สิลงเนาะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวต้อง เตรียมตัวแต่งตัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
เขาเล่นจากโมงอะ
บ่รู้อะ
ส่วนมากก็บ่เกินทุ่ม
ลงน่าสิประมาณ 4 ทุ่มนี่ล่ะ เล่นเร็วคนก็ทันได้มาแหม
เขาเล่นเปิดให้ผู้ใด
เฮ้ย
รับ
นั่นล่ะเวทีพู้นแหละ
เข้ามา ใส่ดีมั้ง
เป็นหยดน้ำตา ไกลโพดเดินทางปลอดภัยค่ะแม่มันไกลแล้วพรุ่งนี้พวกหนูต้องไปแห่ มื้ออื่นเราแห่จักโมงเกาะ บ่ายโมงบ่ อากาศนะคะ
ลากเอาไปลาก
ฮะ มื้ออื่นเราแห่จักโมง เสร็จที่นี่ก็คือต้องเดินทางต่อเลยค่ะแม่ คือคนขับรถนักดนตรี <chuckles> เหงาอยู่ค่ะ เพราะว่าขับรถกันเอง ขอบคุณค่ะพี่ตึงตึงตึง หนูอ่านไม่ออก
โอ้
ว่าไปโลกมันบ่
เสร็จนี่ก็กลับไปสารคามนะแม่เช้า
ธนาคารหยังก่อน สหกรณ์
กสิกร
งานแบบโดด <chuckles>
สหกรณ์
รถแห่เราไปทั่วประเทศเลย พี่ตึง เห็นไหมล่ะ โอเค คือมา หยดน้ำตา ไฟส่องหน้า อยู่หลังเวที มือเวผ้าม่านน้ำตาไหลพา ดินสองหัวแก้ม
ทางตรง
ฝากติดตามอลิสาเด้อพี่น้อง อั่นเพิ่นกำลังสิเฮ็ด
เอา อย่างนี้นะ
ส่งสายตา
ไก่
มองแนม
ครับ
แนมแนมแล้วก็บ่เห็น พี่ อยู่ไสเด้น้อ
โอ้ยบ่ติดอิหยัง
ขอบคุณค่ะ
ซุ่มแห่เทียน
ถนนแห่เทียนพร้อม
เขาบ่ให้ไปพร้อม วัด ห้ามเลี้ยวซ้ายนี่พร้อมโอ้
อืมยามรถติดเดะนี่บอสเอ้ย
กลับกลับซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับนี่ไปนี่
เขาบ่ให้เลี้ยว
ไปนี่บ่ไปบ่ได้ไปอีก
มื้อซวยของมึงล่ะบอส
แต่มันมีซอยหนึ่งลัดไป ออกไปหากันพอดี
ไปไหม พี่น้องคะขออนุญาตลงไลฟ์ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องสิเว้าพื้นคนค่ะบ่มีหยังดอก เจอกันตอนเย็นเด้อ อาจจะบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ค่อยสะดวก ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานรถแห่ด้วยเด้อค่ะ วันนี้ชลบุรีก็มีเสดิร์ดแบนด์ด้วยนะคะ
ฮะ ไปงานหรือเปล่า
โอเคค่ะพี่น้อง
ฮะ